เป็นเหล้าเป็นเบียร์ยกๆ กันเด้อพี่น้องเด้อนะ ยกๆ กันแด่ กับแกล้มกันไปนำ ฟังเสียงเพลงเสียงลำจากคณะวงดนตรีของพวกเฮาไปพร้อม ก็สำหรับมื้อนี้ให้คิดซะว่าเวทีนี้เป็นเวทีของทุกๆ ท่านกันแล้วกันเนาะ หากท่านใดอยากประกอบส่วนเสียงเพลง อยากฟังเพลงใดก็ขอกันเข้ามาได้นะ บ่ว่าจะเป็นเพลงจีน อินเดีย กัมพูเชีย เวียดนาม ขอกันเข้ามาได้หมดพี่น้อง <laughs> สำหรับอีตาโฆษกแล้วมักฮ้องเพลงอินเดียเด้อพี่น้องเด้อ อีหานีสาตูเฮ กึมมาซัมหรือการาเตเฮ อีหานี <laughs> จังใดก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ มื้อนี้อาจจะเมาๆ แด่จักหน่อยเนาะ จังใดก็อย่าเนาะ นักฮ้องบ้านเฮา ฮ้องเพลงบ้านเพิ่นเมืองท่านแด่ก็ได้นะ แต่อย่าลืมเพลงลาวเด้อพี่น้องเด้อนะ ช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ศิลปะเพลงลาว คันลงไปทางใต้ก็ไปฟังลำสาละวัน ดันไปฮอดอัศวรรณเขตก็แม่นตั้งไหวซั่นตั๊ว <laughs> ลำผู้ไทยสีพันดอนม่วนหลายเพิ่นว่าเนาะ ขึ้นไปขับทุมซุมแซวกัน ขับซำเหนือเสียงขวางหลายอย่างหลายอันอีหลีพี่น้องเนาะ ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นนะ เสน่ห์เพลงลาวเพิ่นว่า <laughs> กะบ่อยากเว้าหลายยายห่าง เว้าไปหลายมันกะสิยาวสิยืดสิเยื้อ ผู้ฟังอาจสิเบื่อสิหน่าย ทางอีตาโฆษกก็เป็นได้นะ คันอีตาโฆษกได้เว้าแล้วห้วย ตกกระเทินว่าได้เว้า คันบ่มีสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายมาจ้าง ข้อยบ่อยากลงซั่นแล้ว <laughs> บาดนี้ก็ขอมอบเวทีนี้ให้ทางอาจารย์ดนตรีเนาะ บรรเลงดนตรีให้นักฮ้องนักลำเฮาได้ประกอบส่วนเสียงเพลงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จังใดก็อย่า คันหากว่าแขกบ่ดี วงดนตรีก็สิบ่พ่ายดอกมื้อนี้นะ <laughs> เอากันโลดนะ เอาจนฟ้าแจ้งตะเว็นแดงค่อยเลิกลากันซะตั๊วนะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็ขอฝากทิ้มท้ายไว้แด่นะ บรรดาแขกบรรดาท่าน คันว่าเมาแล้วก็เมาด้วยความฮักความแพง เมาด้วยความม่วนความซื่น เมาด้วยความสามัคคีเด้อ อย่าสู่ตีกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอนำเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้มีแต่ความสามัคคี ความฮักความแพงเนาะ สามัคคีกันไว้ สามัคคีคือพลังอันยิ่งใหญ่ สามัคคีกันไว้ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว ไปบ้านเจ้ามีเงินหลายเลี้ยงข้อยเป็นเบียร์เป็นไวน์ เป็นต้มเป็ดต้มไก่ไปซั่นตั๊วนะ มาบ้านข้อยเงินน้อยเลี้ยงเจ้าเป็นเหล้าขาวซั่นตั๊ว <laughs> กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ บัดนี้มอบอันเวทีนี้ให้ทางอันอาจารย์เพลง อาจารย์ดนตรีเพิ่นเนาะ เอากะม่วนๆ นำกันบัดนี้เนาะ ฟังเสียงเพลงเสียงลำจากคณะวงดนตรีของพวกเฮา แกล้มข้าวปลาอาหารไปซะก่อน ได้ที่แล้วออกมาฟ้อนรำวงสามัคคีนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ สบายดีปีใหม่เมิดสุขุสุคนเด้อ <laughs>